คลิปนี้แอดมินจะพามาส่องคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ค่ะ แล้วก็ชาวจีนเมื่อข่าวน้อง Lisa ซื้อบ้านหลังใหม่ที่อเมริกา พร้อมทั้งอัปเดตเรื่องราวต่างๆในโคเชล่าที่ผ่านมาด้วยนะคะ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้นเรามาติดตามกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เธอสวยแล้วก็รวยมากจริงๆค่ะทุกคนกับการซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งที่ Beverly Hills นะคะ รัฐแคลิฟอร์เนียในราคาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าล้านบาทไทยไหมต้องบอกเลยนะคะว่าแอดมินอ้างอิงเรื่องนี้จากทาง Mansion Global นะคะ New York ยู เอส เอ นะ โดยเขาได้เปิดเผยว่าน้องลิสของพวกเราเนี่ยเพิ่งซื้อบ้านหลังนี้ไป เมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เอง แล้วก็ตัวบ้านเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะคะ มีพื้นที่ส่วนตัวมหาศาลล้อมรอบไปด้วยเนินเขาแล้วก็วิวทิวทัศน์ ซึ่งพอเราได้ดูวิดีโอแล้วก็ภาพของบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าบ้านที่น้องซื้อมานั้นดูสวยสงบร่มรื่นธรรมชาติ แล้วก็มีความน่าอยู่มากจริงๆ แอดมินว่าส่วนตัวก็เอาจริงหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล้านบาทไทยนิดๆก็ไม่แพงมากนะคะ ถูกกว่าบ้านหรูบางโครงการที่ประเทศไทยอีกนะ แล้วคือได้บ้านทั้งหลังแล้วก็เนื้อที่เยอะขนาดนี้ แอดมินคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่แบบโคตรคุ้มค่าในระยะยาวเลยค่ะ เพราะว่าถ้าน้องอยู่ค่าย อาร์ ซี เอ Record ใช่ไหม เราต้องทำงานผลงานเพลงที่นี่ในระยะยาวด้วย ยังไงก็ตามการซื้อบ้านที่ที่นี่ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆอะนะคะ ส่วนตัวก็อยากไปสมัครงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดบ้านที่นี่มากๆเลยอะค่ะ ไม่รู้ว่าบอสของเราก็ได้แม่บ้านไปหรือยังนะคะเนี่ยอะตอนนี้ก็ที่รู้จากทางสำนักข่าวก็คือสามหลังแล้วนะ ทั้งที่ไทยเกาหลีแล้วก็ที่อเมริกาล่าสุด ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอรวยจริง เพราะว่าไปทำงานที่ไหนก็คือน้องซื้อบ้านที่นั่นไปเลยแบบไม่ต้องนอนโรงแรมอะทุกคน แล้วแต่ละหลังก็คือหลักร้อยล้านทั้งนั้น นี่ยังไม่รวมรถหรูนะคะ ที่จะเข้ามาจอดในบ้านหลังนี้อีก โอ้ยแอดมินบอกเลยค่ะว่าขนลุกค่ะขนลุก แล้วแอคคาบริษัทนะคะ พร้อมกับเจ้าของบอที่เขา renovate บ้านหลังนี้ให้กับน้อง Lisa ไปเนี่ย ก็คือมากดติดตาม ไอ จี ของน้องเราไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะ แล้วเมื่อข่าวเรื่องการซื้อบ้านของน้อง Lisa ได้ไปถึงหูของ netizen ชาวเกาหลีใต้ในกระทู้เดอะคูเขาก็เลยเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่นะคะว่าบ้านสวยนะ แล้วก็อิจฉา Lisa จังเลย ซื้อบ้านทั้งที่โซลแล้วก็ที่เบอร์รี่ฮิลอีก บางคนก็ตั้งคำถามนะคะว่าทำไมรู้สึกว่าบ้าน Lisa ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยถูกกว่าราคาบ้านในโซลอีก ในกรุงโซลคือราคาบ้านบ้ามาก ราคา ห้าจุดห้า พันล้านวอนของ Lisa เนี่ยจึงถือว่ามันโอเคมากๆเลยนะ ก็คือเอาง่ายๆทุกคนส่วนใหญ่คนเกาหลีเห็นราคาบ้านของน้องที่อเมริกาแล้วจะบอกว่า Lisa เลือกได้ดี ราคาบ้านแค่นี้ดูคุ้มค่ามากกับเงินที่จ่ายไป เหมือนเขาก็ต้องการจะบอกกันนะคะ ว่าถ้าคุณจะซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ที่โซลแล้วได้พื้นที่เยอะขนาดนี้เนี่ย คุณซื้อราคานี้ไม่ได้นะจ๊ะ อะไรประมาณนั้น แล้วก็บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ให้แน่ใจนะคะ ว่าแบบฮะ ห้าจุดห้า พันล้านวอนเองหรอบ้าน Lisa หรือไม่ก็มาบอกว่าเอาจริงไหมราคาถูกกว่าอพาร์ตเมนต์ในย่านกังนัมอีก เออ เอาเป็นว่ารวมๆแล้วเท่าที่แอดมินไปส่องมาส่วนใหญ่คือก็ชื่นชอบบ้านของน้องที่นี่กันเยอะนะคะ แล้วคอมเมนต์ก็ค่อนข้างไปในทิศทางบวกด้วย ชมว่าบ้านน้องน่าอยู่บ้างแหละ อิจฉาบ้างแหละ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการบอกว่าที่โซลราคาบ้านจะแพงเกินไปแล้วไหม ถ้าเปรียบเทียบกับอพาร์ตเมนต์หรูในย่านกังนัมเนี่ย มูลค่าตอนนี้ก็คือพุ่งไปจะ สี่พัน ล้านวอนแล้วอะไรประมาณนั้น ก็ถือว่าข่าวซื้อบ้านใหม่ที่อเมริกาของน้องก็ได้พื้นที่สื่อเยอะอีกแล้วนะคะ ทั้งสื่อไทยสื่อเทศก็คือเล่นข่าวนี้กันเยอะมากจริงๆ เช็คเช่นเดียวกันกับกระแสที่ประเทศจีนค่ะ กับชื่อแท็ก Lisa ซื้อวิลล่าที่เบเวอรี่ฮิลล์ก็กลับมาขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในเวยป๋ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีผู้เข้าร่วมรับชมแท็กนี้เนี่ยไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านครั้งนะ โดยคอมเมนต์ของแฟนๆชาวจีน เท่าที่แอดมินไปส่องมาก็มีบางส่วนก็คอมเมนต์คล้ายๆกับแฟนที่เกาหลีนะคะ ทำนองว่าบ้านที่ Lisa ซื้อไปไม่แพงเลย แล้วก็พื้นที่กว้างๆที่เพิ่งสร้างใหม่เนี่ยในกวางโจวก็มีราคาประมาณนี้ อันนี้เขาบอกมาแบบนี้นะ บางคนก็บอกว่าน้องมีรสนิยมการเลือกบ้านที่ดีนะ บ้านสวยน่าอยู่อะไรประมาณนั้น ส่วนแม่จีนของ Lisa เองก็เข้ามาแสดงความยินดีกันใหญ่นะคะ ที่ลูกสาวเพิ่งก่อตั้งบริษัทตัวเองไปไม่นานเนี่ยก็ประกาศเป็น partner ค่ายใหญ่กับทาง อาร์ ซี เอ Record อีก แล้วก็ล่าสุดก็ยังมีเงินเหลือๆนะคะ ซื้อบ้านที่ Beverly Hills ไปอีกหนึ่งหลัง เออ เป็นไงคะ LALISA เขาไปสุดนะคะ ส่วนคอมเมนต์ของกลุ่มแอนตี้ก็คือมีมาเหมือนเดิมแหละค่ะทุกคน คนพวกนี้ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนหรอกนะ แต่ว่าแอดมินไม่แปลละ เพราะส่วนใหญ่ก็จะแบบ wording เดิมๆค่ะ ทำไมชื่อเธอยังขึ้นเทรนด์ในเวยป๋ออีกครั้ง หรือไม่ก็ชอบยกระบำเปื้องผ้ามาคอมเมนต์นะนะคะ ก็คือเดิมๆนั่นแหละ ก็หมดมุกจะเล่นกันแล้ว เหมือนประมาณว่าถ้ามีข่าวอะไรดีๆของน้องออกมาหน่อยก็จะยกเรื่อง Crazy Horse นี่แหละค่ะมาโจมตีอ่ะตอนนี้แอดมินก็บอกเลยนะคะว่าดวงน้องสาวของเรากำลังไต่ระดับขึ้นอยู่นะ ก็คงต้องรอผลงานเพลงแล้วก็ผลงานการแสดงอีกทีหนึ่งนั่นแหละค่ะ คือถ้ามันออกมาแบบตุ้มปังเจ๋งอะแล้วตกแฟนๆเพิ่มมาได้อีกเนี่ย แอดมินบอกเลยนะคะว่าน้องเราโลดแล่นในตลาดอเมริกาได้อีกยาวนานอย่างแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวไปเก็บตกบรรยากาศที่งานโคเชล่าคืนสามกันหน่อยดีกว่าค่ะทุกคน เมื่อเอ่อคืนสองไปดูคอนเสิร์ตของน้องไอซ์ไปมาใช่ไหม คืนสามน้องเราก็เลยไปโผล่ให้กำลังใจพี่ดีเจงูหลังเวทีด้วยค่ะ เอาแหละแฟนๆก็ ก่อนหน้านี้คือเรารู้นะคะว่ารอคอยกันเยอะมาก เพราะนึกว่าจะแบบมีเซอร์ไพรส์ แล้วก็น้อง Lisa ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตในเพลง เอส ดี ของพี่ดีเจ Snake กัน แล้วก็เห็นมีแฟนๆหลายคนนะคะ ทางโซเชียลก็แบบอัดคลิปลง TikTok อะ แล้วบอกว่าผิดหวังจังเลยที่ไม่ได้เห็นน้อง Lisa ขึ้นแสดงในเวทีพี่ดีเจงู แต่บางคนก็อัดคลิปลงว่าแบบเออฉันตกใจมากๆเลยนะที่แบบเอ้า Lisa มายืนดูคอนเสิร์ตอยู่ข้างๆฉันเนี่ย แทนที่เธอจะไปขึ้นเวทีกับดีเจ Snake แทนอะไรประมาณนั้น ก็เป็นโมเมนต์ที่แบบแฟนๆก็ไม่คาดคิดนะคะ นึกว่าเธอจะอยู่บนเวทีแต่ที่ไหนได้เอาเธอมาเต้นข้างล่างเธอมาดูคอนเสิร์ตของดีเจงูเหมือนกันอะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็ล่าสุดค่ะมีแฟนของน้องท่านหนึ่ง ดี เอ็ม ไปถามคุณชาลนะคะ ซึ่งเป็น filmmaker ของ ดีเจ Snake ก่อนหน้านี้นะ ว่าคาดหวังได้ไหมคะว่าจะได้แบบดูโชว์ของ Lisa ร่วมกับพี่ดีเจงู ซึ่งเขาก็เพิ่งมา reply ตอบกลับคอมเมนต์ของแฟนท่านนี้อะค่ะ ว่าลองดูสุดสัปดาห์นี้ครับ อาจจะนะ เออ ซึ่ง maybe ค่ะ อาจจะแอดมินก็จะให้น้ำหนักอยู่แค่ ห้าสิบห้าสิบ นะทุกคน ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรมากนะ เพราะกลัวว่า เอาจริงก็กลัวแฟนๆจะผิดหวังแหละ แต่ให้ถือว่าถ้าน้องของเราไปปรากฏตัวในคอนเสิร์ตของพี่ดีเจ Snake ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตามเวลาท้องถิ่นจริง คือถ้าเป็น อ่า เวลาไทยมันน่าจะตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง อะนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำไรให้กับแฟนๆของน้อง Lisa ละกันเนาะ อ่า แล้วก็นอกจากนั้นคืนที่สามค่ะ น้องเราเองก็ยังมีไปโผล่ชมคอนเสิร์ตของ อ่า เจ บาวินนะคะ ศิลปินตัวจี๊ดแห่งวงการเพลงเรเก้ แล้วก็เต้นอย่างเมามันด้วยกับแฟนสาวนะคะ ข้างๆเป็นแฟนสาวของพี่เจ คุณวาเลนติน่า ซึ่งเป็นทั้งนางแบบแล้วก็นักแสดงตามในคลิปนี้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ล่าสุดแอดมินไปเช็คในหน้า ไอ จี มา ก็พบว่าพี่เจแล้วก็แฟนสาวเนี่ยเขาได้ติดตาม ไอ จี ของน้องสาวพวกเราไปเรียบร้อยแล้วนะ และเมื่อมีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปที่เธอโพสต์คลิปนี้ของคุณวาเลนติน่า ก็ได้มาคอมเมนต์ตอบว่า we need a song with Lisa and Jay เออ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าแฟนสาวของพี่เจเขาเอ่ยปากขอมาแบบนี้ด้วย แอดมินบอกเลยว่าในอนาคตแฟนๆก็ร่วมลุ้นการ collab ของน้อง Lisa กับพี่เจเขาได้เลยค่ะ ซึ่งในคลิปไม่ใช่แค่ลีลาของน้อง Lisa แล้วก็แฟนสาวของพี่เจเท่านั้นนะคะ ที่โยกได้แบบ อื้อหือ slow แล้วก็พริ้วไหวมาก ยังมีอีกหนึ่งสาวสวยที่ลีลาการโยกไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเมเนอลิสค่ะทุกคน ที่ปล่อยจอยเต้นกับน้อง Lisa ได้สนุกมากจริงๆนะ อ่า แล้วนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่แอดมินเอามาฝากทุกคนเอาไว้ในคลิปนี้นะ แล้วก็ลาบูบูไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ คือของมันก็หมดสต็อก ราคาก็อัพขึ้นไปแบบมหาโหดมากจริงๆแล้วตอนนี้ แล้วนี่น้องมาเต้นแบบมาถือตัวใหญ่ให้ดูเข้าไปอีก โอ้ยไม่รู้เลยค่ะว่าราคาจะแบบลงมาปกติอีกทีหนึ่งไหมอ่ะ ยังไงก็คลิปนี้แอดมินเอามาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ